สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากเฮาไปตำบะลกโปกเปก <laughs> จับอันโน้นอันนี้มาใส่พี่น้อง กินหยังก็บ่แล้ว คือส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ กับย่างเนื้อ ย่างเสือร้องไห้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็สิวางแซนเอามาใส่อันนี้ อันให้มันอุ่นน่ะแม่พี่น้อง โอ้ย น้ำลายเหี่ย ก็โดนๆ กินเทื่อหนึ่งดอกพี่น้อง ขออนุญาต กินพอให้มันมีโปรตีน ช่วงนี้ยายแดงกำลังลดความอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ กินได้ส่ำใดก็เท่านั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า อันนี้ห่อไว้ให้มันอุ่น เอาพี่น้องลงมือ บัดทีนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ ล้างแล้วล่ะจ้า ก็หาหมู่หาพวกกินข้าวกินน้ำพี่น้อง ลุยพี่น้อง ก็ใส่ถั่วงอกหน่อยหนึ่ง ขนมจีน แล้วก็ผักตามมีตามเกิดคือว่า น้ำลายไหล เนื้อ เจ้าแดงกินพี่น้อง ดีใจตาฮะ หวานหอมหอม ออกไปส่งของของหมู่บ้าน จนได้ถอดเสื้อกันหนาว มามื้อนี้พันฝนตกพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง หวาน กรอบ ผู้ลางคน เอฟซีถามมาว่า บ้านเฮามีบ่ มีเลยจ้า แต่สิเป็นหน่วยกลมๆ สีเขียวสีเหลืองอะ แต่เว้าเรื่องความแซ่บ อันนี้แซ่บกว่าจ้ะ ยายแดงมักสีอันแดงๆ ยาวๆ ตอนแรกว่าสิน้ำตก ย่างไปย่างมาบ่ตกแล้วนะ ยายแดงดาดใส่กระทะเอาตัว บ่ไปย่างให้เสียเวลา กรอบสองอย่าง มันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ครับ เป็นเส้นเป็นสายอยู่ <laughs> กินซ้อนก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ตำบักหุ่ง กินมือ โชคดีที่มื้อวานออกจากบ้านฝนบ่ตก แดดเปรี้ยงๆ เด็กน้อยไปโรงเรียนมันเลยมิดพี่น้อง อยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้ จั่งซี้ล่ะชีวิตแม่บ้าน ขออภัยในความไม่สุภาพ แซ่บๆ ฮะ คือฮอดบ้านเฮาเนาะ ยุ่มกันอยู่ซี่แก อายุจัก 60 ก่อน ไปรีแลกซ์บ้านเฮา หนีอันหิมะ หนีหน้าหนาวก็ไปอยู่บ้านเฮาจัก 2 เดือน 3 เดือน ไปๆ มาๆ เอา วางโครงการไว้แล้วพี่น้อง ย่านดีใส่ตาบ่แม่นหยัง หวาน บ้านเฮาก็เห็นมีอยู่นะพี่น้อง เออกลมๆ สีเขียว สีเหลือง อยู่นี่ก็มีคือกัน แต่ยายแดงเพิ่นมักหน่วยยาวๆ จั่งซี้นะพี่น้อง ยายแดงว่ามันหวาน มันหวานกว่ากัน ตามปกติยายแดงเด้อ คันบ่มีโรคภัยไข้เจ็บจั่งซี้นะ สถานการณ์โอเคนะ ยายแดงก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวออกไปหาเลาะพี่น้อง ไปหากินเค้ก ช้อปปิ้ง ยามนั้นก็เข้าบ้านมา นุ่ม หอม แซ่บเด้อพี่น้อง ย่างพอมีเดียม สุกๆ ดิบๆ หวาน ย่างจัก 80% ให้มันสุก เสียงฝนตก อิ่มข้าวแลง ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า ข้อยก็ว่าสิไลฟ์อันให้เว้ากับพี่กับน้องยามใดข้อยก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ว่าสิเว้ากับพี่กับน้องยามใดก็บ่ได้เว้าจักเทื่อ บาดเมี่ยงเขาเจ้าผ่านหมดล่ะ แซ่บ สุดยอด ลืมข้าวโพดพี่น้อง เอาข้าวโพดออกไว้ฝักหนึ่ง ลืม ว่าจะมาตำได้ นี่แหละเฒ่ามาลืมหน้าลืมหลัง โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาจะค่อยมาพ้อมาจากันใหม่ พริกสี่หน่วยเองเด้พี่น้อง มันเป็นหยังคือเผ็ด เพราะว่าปกติแล้วยายแดงบ่กินเผ็ดน่ะนะพี่น้อง ยายแดงก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นอันแดง UK Channel เด้อพี่น้องเด้อ ความผู้ใดอยากเอิ้นเอื้อย เอิ้นยาย เอิ้นเป็นหมู่เป็นหยังก็แล้วแต่ความสะดวกแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายแดงก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คันไปเห็นยายแดงไผแว่อยู่บ้านใดน่ะ แดง UK Channel นั่นคือช่องยายแดงแต่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝนตก เผ็ดนำพี่น้องเอ้ย